สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูสุขคนครับสวัสดีสี่ทุกท่านครับผมสวัสดี ยามใกล้จะค่ำแล้วครับ มาเบิ่งเขาตัดต้นไม้ให้ยังน้อมื้อนี้เนาะ
เอามาเบิ่งรถแน่นี่รถอันขนขยะไปทิ่มนี่
ทีมงานอาจารย์สายัณ พาทีมงานให้ยังน้อยตัดต้นไม้ออก
หัวว่าไปยังคือต้องตัดของกันนะครับ
เป็นยังคือตัดบาดเนี่ยเอ้า
ดีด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 
เฮียวัน
ผมว่าก็ต้องตัด
บ่ตัด เฮียวันพาทีมงานตัดให้ยังนี่
ดีดเด้
เป็น10 ปีกว่าจะโต 10 ปีเลยท่านยังไงมาพันนี่เอาไปยังต้องตัดของกัน
ตั้งแต่เฮ็ดเฮ็ดโกดังมาก
กับการใช้เวลาแค่
โอ้ยกระแพงมันจะร้าววัดแล้วมันจะแตกวัดแล้วมันจะพังแล้วมัน้จะพังแล้วมึงงบประมาณหลายก็ได้จิตเป็ดต้นหนึ่ง้
ก็ไง โอ โอ
กับการกระแพงล่มนี่เบิ่งเงินหลายเติบได้
ลงเบิดเลยแล้ว
โอ
มัน้ดันพื้นมันหัน
สรุปว่าตัดออกมัน
ว่าเลยโอ้ทำไมต้องตัดของกันด้วยเฮ้ย
บ่ได้แล้ว
<laughs>
<laughs> กระแพงนี่เหมือนหลายบาทได้นี่
ไอ้เจ้าของเงินคือเรื่องมากเลยเฮ้ยเจ้าของเงิน
ตัวนี้เราตัดเพื่อเราจะอาจารย์อ้วนจะสร้าง
พาโทรศัพท์ขาย
โอ้ทำไมจะนั่นนะครับครับ
นะครับ สร้างอะไรไม่รู้สร้างอะไร
เราจะสร้าง ที
สร้างมองจอด่รถ
จอดรถ
โอ้เจ้าอีสร้างกองรถเพื่อนให้สร้างยัง
ปิด ออฟฟิศห้องนอน
สร้างยัง
สร้างปัญหา
สร้าง
โอ้
ลาย
โอ้
ว้า
ว่าแล้ว
สรุปคือตัดต้นไม้นี่ เขาจะ
<laughs> ตายแล้วบ้าน
เนี่ย
เริ่มแรกเราต้องตัดต้นไม้เพราะว่าถ้าไม่ตัดต้นไม้เราทำโครงสร้างขึ้นมามาตัดแล้ว
นี้จะได้ว่า มุนแล้วครับ
มันจะพังใส่โครงสร้างเราแล้วก็เราจะไม่ได้เงินใช่ไหม
ไม่ได้เงินแล้วมันพัง
เพราะโครงสร้างเรามันพังใช่ไหม
ไปซื้อยามาใส่หากมันไม่ต้องเผาให้มันละลายลงพื้นไปเลย
โอ้ ยาเป็นเม็ดหรือบอกหรือยาเป็นอะไร
ว่าแล้วนี่ยา
สวัสดีครับรถแห่ไปทูนมิวสิกซาวครับสวัสดีครับวียาครับ
นี่ครับ อาจารย์ตะกี้ก็มีวันตัดออกครับเพราะว่าเขาสิสร้าง
เราค่อยๆตัดออก
ที่จอดรถ
ตัดออกเลย
โอ้ยพักเครื่องก็จะมันสินอกหน่อย
ครับเพราะรถเฮามัน
โอ้ย
มันหัวมันสีเป็นมันอื้อ
ตาก แดดตากฝนหลายก็บ่ดีครับก็เลยต้องสร้าง ที่จอดรถมาอีกหนึ่งคัน
จักดังบ่ดังช่องเพื่อนนี่คือจนไปอยู่กับ
ห้อย โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ช่องเสียงอีสานนะครับ นะครับเขาเอาไปโพสต์นะครับนี่ครับนี่ครับ
แต่ว่า พ่อออกแล้ว อาจารย์แท้ต้องคิดหนักแน่นอนครับมา
โอ้ยไม่มีปัญหาครับอุบลเซนซ่าเขามันสุดยอดอยู่แล้ว ต้องสุดยอดครับถ้าไม่สุดยอด มันไม่ใช่แสนสาวครับ
มาทานแล้ว
ครับ
จะเปลี่ยนน้ำมิเตอร์นะครับเนาะ
รับประกันเลยครับเปลี่ยนไปยังก็แต่ว่าต้องสุดยอดครับอย่างเดียว
เพชรมาเบิ่งพี่ก็สุดยอดด้วยกันเพชร
โอ
ไม่หรอ้ โอ้นี่
อันนี้ที่กล้องอ่ะเพชรบอกว่าทายแต่ว่าขึ้นนี่ก็สุดยอดด้วยกันยอดไม่สูงขึ้นนะ
อาจารย์ตัก ตัดต้นไม้ครับอาจารย์ตักมื้อนี้ถ้ามื้อนี้เฮ็ดถ้ามื้ออื่นสิเฮ็ดอีกบ่นี่หรือ
มันมีหลักฐานมันจะมีคนไลฟ์สดอยู่
โอ้ยเห็นกันบอกไล่ตายเลย
มื้อนี้
เห็นอยู่อ่ะมันก็เห็นก็แค่เห็น
นี่ครับทีมงานทั้งซอยกันตัดต้นไม้ออกนะครับ
คุณเปิดกล้องสิกล้องจอดคุณมี
เราจะสร้าง
ได้แต่มองแต่ว่ามือทำไม่
ที่จอดรถนะครับ โกดังของอุบลสายซาวอีกครั้ง
ต้นนี้
ได้
นี่แบบนี้นะครับนี่
แล้วสุดปลายไม่แล้วขึ้นแล้ว
แบบนี้ครับตัวโครงสร้างเขาก็มี
อันนี้สุดยอดสุดยอดมากๆเลย
พุ่น โครงสร้างเขาก็มีแล้วครับเป็นดูบ
พวกการเฮาอยู่เฮ็ดต้นมือครับนี่
เก่า ถึงซื้อมาจากเฮียเฮงครับนี่ครับ
ของท่านครับ
จะมาสร้าง
เพราะว่าดาฝนนี่
นั่นก็บอกว่า
โกดังเพื่อจอดรถครับ
นั่นก็บอกว่า
รถเขามันตากแดดตากฝนหลายก็บ่ดีนะครับเนาะเบรก
ต้องบอกใส่สีแดงเอา
โอ้เสียบ่
กระติด
แดงว่าเอาไว้บ่กับบ่เมา
เครื่องกระติด บ่ดีนะครับเนาะ
สีแดงใส่เสื้อเมาแล้วบอกเมาได้
โอ้แดงมันบ่
แดงพี่เจ้าละ
แดง
เออแดงละ
แดงบ่ บอกแล้วมาหาตอนข่อยตอนนี้เบิ้ง
นะครับ เราจะสร้างกรังอีก
ไปครับ
นะครับสำหรับ
จะมาใส่กับมาคุยกับกู
ที่จอดรถเราก็ทำไปเรื่อยๆเลยเฮียอ้วนครับวันนี้พาทีมงานตัดต้นไม้ก่อน นี่อุปกรณ์ตัดต้นไม้
สวัสดีครับเครื่องเสียงเวที ครบวงจรสวัสดีครับ
นี่ ผู้รับเหมา
อาจารย์อ้วน
พอค่ำมาก็เป็นพี่ผู้รับเหมานี่ครับเฮียอ้วน
อาจารย์อ้วนคือบ่เห็นหน้าเห็นตา
นั่นอยู่
ของเรา เฮียอ้วน F3
สามเขาอยู่
นะครับโครงสร้างนะครับ เราจะเกิดมาเพราะว่าอาศัยอาจารย์อ้วนนะครับเราเห็นแล้วเราก็เฮ็ดรถแห่ต่อ
แมนบ่ครับนี่โครงสร้างตัว
ครับ
โอ้โครงการระยะยาว
นี้ก็เป็นเฮียอ้วนเฮ็ดได้ครับนี่โอ้นี่
โอ้ย เอาเขาถามเนี่ยเจ้าเฮ็ดบ่ทุกอย่างเจ้าเอาขึ้นไปใส่
นี่
ฝากแม่
แม่ยัง
แม่ค่ะ
แม่ค่ะ
ฝีมือของเฮียอ้วน
ให้วันแม่ให้ดู
ยังว่าเขาเอิ้นหลอกกินเป็ดอาจารย์
นี่นะ
พยาสัตบัน
เป็นยังคือบ่ต้องการมัน คิว ว่าที่มันเป็นเม็ดเป็นเม็ดแบบนี้
นี่ครับเราจะสร้างตรงนี้ครับนี่ มีห้องน้ำนี่ครับจะสร้าง หมองนี้นะครับสุดพุ่นนะครับชนกันครับหลังคาตรงพอดีนะครับแล้ว
มันก็เลย
รูปแบบจะเป็นยังไงก็รอติดตามชมครับเฮียอ้วน F3 ของเรา จะทำ โครงสร้างมุงหลังคา แล้วเทรถแห่มีโครงการเทรถแห่อีกบ่เนาะรอติดตามชมนะครับเด้อ นี่ครับโครงสร้าง แต่ก่อนนี้มันเป็นหลังคาดูบหลังคา เวทีหลังคานะครับเราซื้อมาจากเฮียเฮง อามิเจอร์ครับ ไปโคราชนะครับผมเนี่ยพากับทีมงานพากันไปขนเงามากับสื่อเพิ่น นี่ ก็เป็นโครงทัดของเงี้ยเพิ่นก็ขายไปครับเหลือแต่หลังคามันตัวโครงสร้างมันกลับไปสร้างหลังคาหม่องนี้แน่จักหน่อย เพื่อไล่เติบหมดแล้วครับเดี๋ยวมาหม่องนี้เป็นตัวนี้มันจะเป็น โครงหลังคาเนาะครับเนาะ เราก็จะมา ทำเป็นโครงหลังคาแล้วก็ ยิงหลังคาใส่นะครับนี่วันนี้ ทีมงานมันพากันตัดต้นไม้เบิดมือเบิดเวียนนะครับนี่
ไปยังไงเราเห็นแล้ว
ต้นไม้สองต้นนี่ขนไปหลายเติบไปได้ครับยัง เหลืออีก
สนใจแล้วครับเห็น
นี่ครับประมาณนี้ นี่ครับ
ลูกรักแล้ว
อาจารย์ชยันก็เพิ่งมาพอดี เอาละครับฝากไว้นะครับสำหรับอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับเวทีเครื่องเสียงรถแห่
ธรรมดาเลยสาวหน่อยแพงกูไปก็ถามหากูไปทุกคนเลย
ภาพยนตร์
ถามหาหมดเลย
ครับมื้อนี้ภาพยนตร์
คนธรรมดาคนดังนี่ นี่
ได้ออกงานครับเฮียหมูไปงานนะครับงานด่วนว่าซั่น
ถามหาเลย
นะครับจ้างกันได้ครับช่วงนี้
หาว่าได้
หนังก็ใช้แต่ฝนตกบ่ต้องห่วงครับผมระบบดิจิตอลครับผมระบบ
รักก็มาบ่
สายฟิล์มก็มีครับผม
โอ้ยบ่มานะครับประสันบอกเราโอ้
นี่ครับที่จอดรถเฮา
ยคือบางไปหวานเถอะพิจารณามือสายไปเถอะ
มันก็บ่ มันก็จอดได้บ่เบิดเนาะครับเนาะก็ต้องทำโครงสร้างขึ้นมาใหม่อีก
อันนี้เขาเจ็บนะครับเด้อ
นี่ ตรงนี้นะครับที่เป็นที่จอดรถของเรา
ซอยไหนเขาดีเลย
นี่รถแห่นะครับ เนี่ยเขามี FC คอมเมนต์มาว่า ยังบ่ทันพ่นสีบ่ครับนี่รถคันนี้บ่ยังบ่ทันพ่นครับสียังเหมือนเดิมเนี่ยยังไม่ทำสีเลย สีรองพื้นอยู่ครับตอนนี้ รถ12ล้อของเรายัง บ่ทันพ่นสีครับ คงสิพ่นนะครับช่วงนี้แหละครับช่วงออกพรรษานี่แหละครับคิดว่า เดี๋ยวรอติดตามชม เช่นกันนะครับ รอติดตามชม เบิ่งว่าสิเป็นสีใดนะครับรถ12ล้อของเรา แล้วโกดังเฮาสิแล้วเดือนใดนี่กะ ยังบ่รู้ก็ต้องอยู่กับเฮียอ้วนของเรา ว่าจะเฮ็ดได้เร็วปานใด
อาจารย์บอกแล้วว่ามื้ออื่นก็แล้วแล้วว่า
ฮะแล้วมามื้อน
ครับผม
ตีพังแล้ว
โอ้ตีพังแล้วครับ มื้อนก็ ผมไปใช้ดอกมื้อนี้ก็สิมาเบิ่งนี่นะครับมาถ่ายแถวนี่นะครับ เบิ่งการโครงสร้างเริ่มจาก
แดงเขามาคนเอา
เริ่มต้นจนสุดท้าย
แดงมาอยู่แดงไปสามเขาอยู่
โอ้ขาแดงบ่
คนไปหลายเติบบ่ได้เนาะนี่เนาะหลายรอบไปเลยยังบ่ทันเบิดอยู่ ไม่ไฟมาเอาเป็นไปเฮ็ดฟืนบ่นี่
บ่มีคนไปถิ่มบ่อันบักแดงมันเหมาพวกนี้อ้วนนะให้บักแดง
โอ้
อ๋อถามมึงไผจะเอาก็เอามาเอาบ่ได้
เอาฟืนนี่บ่
ฟืนนี่นะ
ตรงนี้เราเอาอยู่เลย
ฮะ
เออบอก
เขาเอาตีไผได้ก็มาเอา
บอกเขาเอาก็มาเอาเลยมาเอาตอนนี้เลยเขาจะได้ทำงานเนาะเอาออกเขาจะได้ทำงาน
เออ
โอ้ยแม่โคที่มามื้ออื่นได้นี่
ตีพังไว้เขา
แม่โคมาโจกได้นี่
สร้างเล็กสร้างค้างเขามา
แมคโครมาจกบ่
แม่โคได้แม่โคกด แม่โคแม่โคบ่เนี่ย
หมอคนห้อยล่ะ
คนเฮาว่าซั่น
เออหมอเป็นหลุมเป็นหลุมไปแล้วเนาะยังไงเนาะ
รู้ร้อยร้อยร้อย
เออโอ้โหหลุมละร้อย
600นี่ มันบ่ได้คนเด้อ มันบ่ได้คนเด้อมันบ่ได้คนเด้อ ว้ายบ่ได้เฮ็ดปานถึงปานนั้น
แต่ว่าหินมันแน่นอยู่ได้หินคุกหินหยังมาใส่
บ่ได้เฮ็ดถึงเด้อปานนั้นดอก
บ่
เออ
เอา50
สร้างแล้วนะ
50เซนนี่บ่
เทพื้นอีกคือเทพื้นรถก็จอดอีก
เห็นบ่
20เซน
20เซน
20เซน20เซน40เทดิน10 50
50ความลึก
เอาอะไร
ตีนเสา
แตกดีบ่
สามเขาซะมันช่วยหน่อย
ร้อนมากเลยไปร้อนมาก
นะครับพระเจ้าก็บอกมาเลยมาเอาตอนนี้เลยว่าซั่นเพราะพรุ่งนี้นี่วันสิลงทำการลงมือ ตีแผนผัง ไม้จุดหมองสิขุดเสา หมองสิเทตีนเสาเนาะ
นี่ดอกมันสามเขาคุณฝากกันสามเขาอยู่ พูดพูดพูดมันสามเขา
นี่ครับ
โอ้ยกลางเว้นบ่เฮ็ดดอกเฮ็ดแต่กลางคืนซุ่มนี่
นะครับ มันนี้ก็ตัดกันเบิดมื้อตัดแต่เช้าฮอดค่ำมา รอแต่คน มาเอา นะครับ เพราะว่า ก็ขนไปถิ่มหลายเติบแล้วครับ แต่ว่ามันเป็นไม้นะครับ สามารถเอาไป เป็นเผาถ่านไปดังไฟ นะครับ เป็นประกอบ ดังไฟนะครับทำอาหารได้นะครับนี่ขอให้มันแห้งเอาไปตากไว้แดดไว้จักหน่อยเนาะ มันสามารถเผาถ่านได้อีกเลยคันผู้เพิ่นเอาไปเผาเนาะครับ มันถ้ามันเป็นประโยชน์กับผู้ที่เขาเอาไปใส่เนาะ แล้วเพื่อนก็มาพอดีครับวันนี้เพิ่นบ่อยู่เบิดมื้อครับนี่เพิ่งมาตอนค่ำ วันนี้เพิ่งมา
เอาทั่วบ่ได้ค่าแรง
จะได้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมมักกะไรถึกใจก็แค่ครับผม นะครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ